มาดูตรงนี้นิดนึงครับ ตรงนี้อาจารย์เสริมความเข้าใจให้กับนักศึกษานิดนึงนะครับสำหรับการสร้าง volume ให้เต็มนะครับในเรื่องของ volume ที่เป็นมวลปริมาตรแบบนี้นะฮะ บางทีเนี่ยมันจะมีปัญหาสำหรับบางนักศึกษาบางคนที่ไม่สามารถทำให้ volume เนี่ยมันเต็มได้นะครับ หรือว่ารู้สึกสร้างความรู้สึกให้แจกันให้มันรู้สึกว่ามันกลมได้ก็นักศึกษาอาจจะต้องใช้วิธีแบบนี้ก็ได้ครับ ใช้วิธีแบบด้านซ้ายก็คือ drawing เป็นโครงสร้างขึ้นมาก่อน ลักษณะคล้ายๆซอย plane ขึ้นมา ซอย plane ขึ้นมาคล้ายๆกับกล่องหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมนะครับ แบบนี้แต่ว่าเราถี่หน่อยทำให้มันถี่หน่อย แล้วก็พยายามสร้าง plane แบบนี้ให้มันต่อกันต่อกันต่อกัน สร้างความเข้าใจก่อนว่าความสูงของ plane ที่หนึ่ง ไล่มาความสูงใน plane ที่สอง plane ที่สองไล่มา plane ที่สาม plane ที่สามไล่มา plane ที่สี่ แล้วก็จัดการ plane ให้เรียบร้อย พอ plane เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ค่อยเก็บ เก็บเส้น drawing มันก็จะเป็น volume แบบฝั่งด้านขวาแล้วฮะ แบบนี้นะฮะคือสำหรับบางคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจหรือว่ายังสงสัยหรือว่าทำไม่เป็นในเรื่องของการสร้าง volume ตั้งแต่แรก ก็ให้ใช้วิธีแบบนี้นะครับ drawing เป็นโครงสร้างแบบนี้แล้วก็ทำนะครับทำไปทีละ plane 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 เสร็จแล้วก็ทุกอย่างเรียบร้อยเสร็จแล้วก็กลบเส้น มันก็จะมาเป็นแบบนี้แหละฮะ นะครับ อันนี้ก็คือทำให้คุณทำให้คุณเนี่ยเข้าใจในการสร้าง volume ได้ง่ายขึ้น นะครับสำหรับนักศึกษาบางคนที่อาจจะมอง plane กว้างๆแล้ว ไม่สามารถทำให้ plane volume เนี่ยมันเต็มได้ นะครับ มวลปริมาตรของตัวแจกันเต็มได้ ก็ให้ใช้วิธีแบบนี้นะครับโดยการซอยเป็น plane เล็กๆนะครับ แล้วก็จัดการกับ plane ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ค่อยกลบเส้น drawing มันก็จะกลายมาเป็นมวลปริมาตรของทรงแจกันที่เต็มได้ง่ายขึ้นนะครับ ลองใช้วิธีนี้ครับสำหรับนักศึกษาบางคนที่มีปัญหาสร้างมวลปริมาตรไม่ได้ แล้วก็ทำมวลปริมาตรได้ไม่เต็มนะครับ ให้ใช้วิธีแบบนี้แก้ไขนะครับ จริงในงานประติมากรรมนะครับ ที่อาจารย์พยายามพูดเสมอว่า plane ระนาบตึง อาจารย์จะไม่ได้พูดคำว่า plane ระนาบเรียบนะครับ เพราะไอ้คำว่าตึงเนี่ยความจริงมันไม่จำเป็นต้องเรียบก็ได้นะครับ มันไม่จำเป็นต้องเรียบเพียงแต่ว่า คุณต้องเข้าใจคำว่าตึงกับคำว่าเต็มให้ดีนะครับคำว่าตึงกับคำว่าเต็มหมายถึงมัน คือเนื้อมันแน่นคำว่าเนื้อมันแน่นคำว่าเนื้อแน่นก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องเรียบเสมอนะครับ อย่างตอนนี้อาจารย์สาธิตวิธีการทำการทำวอลลุ่ม นะครับ ให้ตึง ให้เต็มโดยไม่เรียบนะครับ โดยการใช้ นิ้วเราเนี่ยนะครับ ในการที่จะเพิ่มเนื้อดิน นะครับ แล้วก็ปาดเนื้อดินให้เต็ม นะครับ ให้เต็มวอลลุ่ม อย่างที่เราต้องการนะครับ เห็นไหมฮะ คล้ายๆว่าใช้นิ้วเนี่ยแทนไม้ปั้นเลยนะครับ แทนไม้ปั้นเลย เราก็จะได้ volume อีกแบบหนึ่งนะครับ ลักษณะพื้นผิวงานอีกแบบหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องเรียบ แต่ว่าขอให้เต็มนะครับ ขอให้เต็มแล้วก็ขอให้ตึง วิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งครับ อาจารย์สาธิตให้ดูนะครับ ตอนนี้อาจารย์จะ พามาดูวิธีการแต่ง volume อีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ไม่จำเป็นต้องเรียบ แต่ มีความตึงผิว นะครับ เป็น texture ถ้าเราซูมเข้าไปใกล้ๆจะเต็มไปด้วย texture ของรอยนิ้วมือเต็มไปหมดเลย นะครับ แต่พอเราถอยออกมาในระยะไกล เราจะสังเกตว่าจาก texture เมื่อกี้มันกลายเป็นความเต็ม ของ volume นะครับ อันเนี้ยที่เขาเรียกว่าความเต็ม volume ที่เต็ม เนื้อที่เต็ม เนื้อที่อิ่มนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเรียบนักศึกษาลองสังเกตตัวกล่องที่อาจารย์ใช้ไม้ปั้นปาดให้เรียบ นะครับ ลักษณะอันนี้ก็เต็มเหมือนกัน อันนี้ก็เนื้ออิ่มเหมือนกัน แต่มาถึง volume ที่ใช้นิ้วมือ เห็นไหมฮะ พอเราถอยระยะไกล มันก็เต็มเหมือนกัน มันไม่เรียบ แต่พอมันโดนแสงเงาเนี่ยมันก็เต็มมันก็อิ่มเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ เป็นอีกวิธีหนึ่งในการสร้าง volume ในงานนูนต่ำในงานประติมากรรมนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาอาจารย์บอกว่าให้แต่ง volume ให้เต็มให้ตึง ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องใช้ไม้ปั้นปาดให้เรียบอย่างเดียวนะฮะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ความชอบแล้วก็ความชำนาญ ถ้าช่วงแรกๆนักศึกษายังอยู่ในการฝึกฝนเนี่ยแน่นอนครับไม้ปั้นสำคัญ แต่ถ้าเกิดคุณมีความช่ำชอง มีความเข้าใจแล้ว ลองใช้วิธีนี้ก็อาจจะทำให้คุณสนุกในการสร้างสรรค์ผลงานประติมากรรมก็ได้ครับ นะ อันนี้อาจารย์ฝากไว้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆในการทำงานนะครับ ความเรียบไม่ได้หมายความว่าตึงนะครับ ในงานประติมากรรม texture พื้นผิว ความขรุขระ ก็สามารถทำให้ตึงได้ครับแบบนี้นะฮะ